วันนี้เราจะมา วาดรูปกันบนแคนวาสนะฮะด้วยสีอะคริลิก ง่ายๆเลยอุปกรณ์ก็มี ดินสอใช้ร่างเส้น สีอะคริลิก กัน พอเราได้แบบที่เราอยากเขียนนะครับเราก็มาร่างลงบน แคนวาสของเรา แล้วก็เราก็จะ ร่าง drawing นะฮะเป็นเส้นด้วยดินสอ บนแคนวาสก่อน เราจะทาสี background ก่อนครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือต้องกะปริมาณสี เพื่อ ให้มันพอดีกับภาพ เราใช้สีอะคริลิกนะสีอะคริลิกเป็นสีที่ ลงง่ายมากเพราะว่า มันสามารถเอาสี อ่อนทับสีแก่ได้แล้วก็ อยู่ คงทน สีอะคริลิกไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะฮะเอาแค่พอให้มีความข้น แล้วเราก็ลง background นะฮะ ทาสีต้องทาไปทางเดียวกันนะมันไล่ เมื่อมันออกมามันจะดูเรียบเนียน ผมชอบทาในส่วนที่ยากก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยทาส่วนที่ง่าย เริ่มไล่ลงจากสี background ก่อนหรือว่าเริ่มจากสีอ่อนก่อนก็ได้ แล้วก็ไล่ไปทีละสีทีสีสีอะคริลิกดีอย่างหนึ่งคือมันจะแห้งเร็วแล้วก็สีอ่อนมันสามารถทับสีแก่ได้เช่นขาว ขาวไปทับบนดำได้นะฮะ แต่ว่าสีอะคริลิกเนี่ยมันจะใช้เวลาแห้งอยู่ราวๆ สิบถึงสิบห้านาทีแล้วแต่แดดแล้วแต่ลมนะฮะ เขียนไป ไล่จากสีอ่อนไล่สีเล็กๆน้อยๆก่อน นะฮะ แต่สำคัญคือเวลาเราเขียนใน มุมที่แคบเนี่ยเราต้องใช้พู่กันที่เบอร์เล็กหน่อยเสร็จแล้วก็จะได้ภาพประมาณนี้ครับ นี่ ไว้ ประดับบ้านด้วยตัวคุณเองคุณทำได้ครับ แคนวาสถูกไซส์นี้ประมาณ เอ สี่ เสร็จแล้ว ใช้เวลาเขียนมันสามชั่วโมง